สบายดีสบายดีหล้กก็สวัสดีเรือจ้าพ่อแม่พี่น้องเพื่อทุกผู้ทุกคนเนาะเพราะว่าจะเป็นพี่น้องข้างฟังเล่าฟังไทยหรือว่าต่างประเทศมอนมีกามาพบก,ก็ขาน้อยเช่นเคยมอนมีขาน้อยสิภาพี่น้องไปหาอาหารแดงเนาะไปหาแย่ไข่มูแดงเนาะพี่น้องเพราะว่าไข่มูแดงขาน้อยเห็นบ้านนี้เนาะห้งองแบบงวะเนาะเห็นอยู่ทางไปที่ว่าขาน้อยไปกินแบบหวัวเนาะไปพี่น้องปฏิตาม,มามีไข่เ่หรือบอเนาะ มีใครตึงบัวหรือว่าจังไรเนาะไปพี่น้องไปติดตามชมน้ำกันเนาะตกสอบเนาะพี่น้องจิไปห้านี่กินแดงพะยุเขาอีแล้วพี่น้องพะยูะ้ะลุแดงเนาะ ามาวาดกันมานะว้ายเจะคือวมือเจ็บคากันมานะนั่งสามขาเจ็บคากันมานะ่งโนามากันดีเนาะ มาแล้วลลอหาหเไปเอาห,าหอ,อุย้ยผ้าห้อง,องตึงขีกระตึกไปเร้วสึกบูเห็นไปอหันมาที่ห้างแดงเดี๋ยวไปเอาห้างตำตำจเห็นโอ้ห้างกนะูนะเฮ้ยตายเลย พ้นโต๊ะเลสเลดไปคล้ายแน่ๆนี่ นี่พี่น้องฝ้นโตกแล้วพี่น้องมาบันไดฝ้นโตกบันนั้นเนาะพี่น้องโอเคเดี๋ยวนี่ก็มีฝ้นด่วนๆนะตกลงมาเนาะพ่อระเบือ mình đi nó vài mày nó con tốt mà sao hay ngạm thì động này đi tao ba cái nồi thứ cụ mà nặng nó nhìn nó phải con cá จะไม่แงเอาก่อนพี่น้องจะเสียรายแค้นแต่มือนะบางทีป้าให่างคนมันใหญ่กว่านี้เบิ่งมาผมนั่งพี่น้องมุนเขาได้ขี่เหือกเนาะ อยากมันมือแอนเนาะพี่น้องเพราะว่าไทยไทยเมื่อท่านั้นมันสิถือเปียวลบเนาะพ้นกระตุกแง่งพี่น้องเลยขนลอยนาวเลยขนลอยนาวเลย ฝ oh. oh. นตกเละเด <_ d> um> ี๋ยวฮอ้มนู่มา่ <_ d> um> าจังไบ <_ d> um> รบันสะีไ้อีกคนนอะได้ีกวะมีอีกคนไร ออถ้าเหมือนซื้อคันเขาไม่ได้เอาละเองเขาไม่ให้เอาก่อนหน่อยบางกุ๊บเอาเนาะคนตกขน่อยด้วยเอากุ๊บมาบังเอา ห้างเียน,น,นะเราไปเอบนกแกะก่เฮ้กีอยูห<ะ>่หน้า,นานะอ,อาั่นีงไมานะหวยนนี่ก็ห่ยน,น้้ากงงามงามพี่น้องเลย ปาดที่ชอบบักตูมพี่น้องเอ้ยปาดบักตูมบักตูมพี่น้องมองง่ายเนาะหีกกเป็นไ้ยี่นี้ผู้ผีมานี่มนไปก็เห็นแต่มาก,กนเนาะอู้ะไรเก็จะเอาไปเ็ดยาเนี่ย Quá đi thoát kỳ nọ mày mày sao mà chịu ngạn được đấy hmm. kê ngạn รอมหัวอาไว้เนาะสวนปล่อยเป็นรอมหัวอาไ้ไปจดตามมเอื้อยเป็นแห่ไข่บุแดงเลยเอานะเานะพี่นนองคนแห่เลยตัวนี้เห็นเจาหนูมัอย่างนีเนาะทันทีเขาไปแห่ก่อนนะจเะจอะไรต่อไปจะไปอะไร อันได้จะชิดไข่ไข่มูแดงวันนี้ได้ตะมุดมืออันแหละขับว่าจากสัตวคนกรเริ่มเศร้าตกแน่เนาะหักแต่ว่ายังพอยอยู่เนาะคนนีเนาะ้จังะคันอยู่ ผูนี่บาแต่อะไรขยับขาเนื้อยางแล้วหนอนน้องคู่นีน่เนาะนี่น่าพี่น้องสิขึ้นนี้ได้ป่ะ มันไกลป่าว่าได้มึงยาก อะได้จังว่าทางหกอีดีครับเขี้ยงงะมีทางกันเออโมแรงครบคอยเอน้ำปักคอยอู้น้ำพี่น้องป้าเขียวอีนดีเนาะพี่น้อง gì ừ. ừ. đi mong ní hộp lại nó ừ. nó hiên hạng mà không phải nhẹ lại không ôi nam có nam có nam đài gì đi bình đồng? ป่า okay. น okay. ี่น้ำไหนี่ไเอ้ยงานดีดเขาตาแรงไเอ้ยมแรงสูงกัดก่อเนี่ยโอ้ยเออนีพี่น้องเจ้าหนาเอียงเจากินเป็นเลยบ่นี่มาแดงแดงแดพี่น้องมาแดง

พี่น้องนี่เป็นหูน้ยังเนี่ยนีน่หู้ยัหูกับหู้จนเพาะนี่น้อขวดเนี่ยนี่น้อพี่น้องเนาะนี่ขนอยบ้าหู้ยังด้ว่าหนูหากินอู้ยินออกอายพี่น้องเลยเรียพี่น้องพลันตรวจเนาะสะพ้อว่าจะวะไม่ได้พ้นโต๊ะนี้ อันนี้มันเป็นเอียงหมอกขนาดน้อพี่เนาะบัดนี้มายุพูวอมมีเนาะพี่เนาะเนาะ,นะลงมาลุมยุคู้อมอมมีหแหงนนมูแดงเนาะยูรุมกับเขาเนเขาแง่มงเสาวนินนนได้อยอุซูกเราแง่มงเสาหนิไปหล่อเบิ่ง ขาวว่าเห็นเนาะอือพี่น้องเขาเกิดพี่น้องนี่พี่น้องเอ้ยมองนี่เขาเฮี้ยไร้ายได้ข่วบ้านี่เออมันเป็นทางโรดเนาะพาดพี่น้องเอ้ยเอามี่างเต็น่างเต็นเพ,พิ่อีกพี่น้องเอ้ย ปัดงามเป็นงามเข้าให้นี่สักสีงามปัดท,ที่โตอยู่พูน่น้องมองก็ข้ามผุนปัดพี่น้องผู้น้องให้นะปัดพี่น้องพักให้สร้งงามแทนอุ้ยกินกับก่อยกุ้งนี่เนาะต้องเสียบบริกินมาก hướng tờ nó bị coi cụ nè ui chắc mượn đấy bị nọng người hát ồ cờ cho cúc ta bèn bị nọng muốn cờ cho cúc ta bèn nó. ừ ăn à, nít than bảo ăn hết cả cười, cờ dư sáu phải vạ cảm ơn không khao nó bị nọng sáu phải vạ này em muốn sáu phải vạ buồn nó sáu phải vạ cúc mất cả mẹ, cả vậy hết cả mặt cướn nó, nè, ngâm pinoi, ô, tóc mày đã, ôi, bàn, nè thế nào ui một trai, bị thương phủ nên sao chứ? À, oh, người at what's in there anyway. Ah, if you don't lose it. Oh. Hang nay, you know. Oh, you don't play hang out nay. Nay. Let Cả hang nay. Come on, nay, but nay, no. Nay, go to un un, nay, nay, ma, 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 เขา่อยจะชิบอาหามาถ่ายคลิปโอ้ยบ่ดเท้าป่ดตึงเลยหาไปฟ้าเอาไหมเนาะเจ้ามือก่อนนี่พี่น้องห้างมูแดงพี่น้องนี่เนาะ Hoa hăng trang thì nó ngủ hăng này nó hăng gì hơn ào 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 hăng gì? ào ào thôi. ào ào hăng ào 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 มันจับบริไยังไงในอ,อยู่ว่ลงมาบึงีง<อ>ุ่งเห้เออหมดอะไรกัคือจังมีจีอยู่ไดอ,อยู่บ่บ่อาลบ่มีใครอยู่เนอะ เนี่ยเนี่ยบมีใช่คือว่าบ่มีหมุดแดงว่าถั่วเราไปเมื่อเหนี่ยวเราพี่ห้องนะจะได้ชิไรเนี่ยกินแนกมันชิไรเชียนแหงก็ย่างเนี่ยไงเขายากแจ้ว่าโรนจะแทะมลยแจ้ว่าโรนเนาะ มึงย่างกับคอชี้จีเขาจี้ให้น่ากินไปแมพี่น้องพี่น้องมาี่ยเอาเนี่ยมาโมไรครับฝนกระโต๊ะหนักมากหอด้าน้ะเนาะพี่น้องตอนนี้เป็นยังไงไขมูแดงโมไรหรือไข่มดแดงพี่น้องมึงแนี่ยมึงหูมันเป็นจังไรเนาะขน่อยไปแต่ละมือหรืออะไรมาเมื่อนี้ว่าโมไรเนาะแบบว่าสวดหายนาะเพราะว่าหั่นที่ขน่อยเห็นเหมือนว่านี่นะ ไฟสำมีคนมาแย่เอาก่อนเนาะคลิปนี้กับโต๊ะงลงนะเนาะพี่นอ้องจีบเป็นไงไข่หมูแดงเอ้หมูแดงกับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามใหแข่งทะเลในเด้อชึ้งบากก็บ่ไหลหมูแดงกับตามน้องหนึ่งพี่นอ้องมื้อนะแล้วตั้งใจไปไ็นไงใหม่เนาะพี่น้องต้องให้มันได้ไร้ตัวน,นี้เนาะต้องให้มันไดม้มากินกับผนะั้วเนาะมเอนี้ิพิผ่าดเนาะพี่น้องเพราะว่ามีข้าจับเปแห่ก่อนเนาะ แล้วกอย่าลืมกดกริ่งให้ขาน่อยในเรื่องพี่น้องสบายดีบาย